สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ในแบบ All Star Tower Defense นะครับวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากจะมาสอนวิธีการ macro หรือ ฟาร์ม Star Pass ด้วยมือถือนะครับผมแต่แน่นอนครับว่าเกมมันเพิ่งอัปเดตมาเราขอพูดถึงเรื่องอื่นนิดหน่อยละกันนะพี่อาจจะไม่เจาะลึก เกี่ยวกับอัปเดตนี้แต่จะพูดถึงเรื่อง Star Pass อย่างเดียวนะในคลิปนี้แล้วก็เพิ่มนิดหน่อยนะครับเรื่องแรกนะแจกโค้ดกันก่อนโค้ดนี้ครับจะได้เพชร91เพชรแล้วก็ Stardust 91 Stardust ประมาณนี้นะถ้าพี่จำไม่ผิดนะก็น้องๆลองไปใส่ได้นะซึ่งพี่ก็เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้แล้วกันนะครับผมต่อมานะครับ Star Pass ขยายเวลาให้แล้วเป็น180ชั่วโมงตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่177นะซึ่งก็ไม่รู้ว่าคลิปลงไปมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับผมและแน่นอนนะครับว่า Star Pass รอบนี้เขาใจดีครับสำหรับคนที่เผลอกินเจ้าพวกตัวประกอบอ๋อไม่ใช่เจ้านารูโตะกับซาสึเกะไปนะครับผม สามารถใช้คำสั่งนี่ครับ ทับ e restore นะครับผมซึ่งน้องๆสามารถ ไปดูได้ที่ Discord เกมนะมันจะอยู่ตรงอัปเดตนะครับผมก็พี่ไม่รู้ว่ามันใช้งานยังไงเพราะพี่ไม่ได้เผลอกินไปและแน่นอนครับว่าปัจจุบันอ่ะมันมีล็อกแล้ว ล็อกไว้นะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยพี่ว่ามันไม่ยากนะ <laughs> ทำไว้ด้วยนะเพราะพี่เห็นลูกค้าหลายคนพี่ ไม่ล็อกไว้เลยอ่ะแล้วเขาก็มาบ่นกันเอ้าพี่ผมเผลอกินนารูโตะไปนะ <laughs> พี่ก็เอ้าเชี่ย <laughs> แต่โชคดีหน่อยเกมเขาให้ความสนใจอยู่พอสมควรเขาก็เลยทำการ รีให้แล้วนะแล้วก็แน่นอนครับเดี๋ยวเราจะไปสอนฟาร์ม macro Star Pass กันนะครับผมไม่ใช่สอนฟาร์ม macro ต้องบอกสอนฟาร์ม Star Pass ด้วย macro ประมาณนี้เนาะ เบื่อกันไหมครับผมกับอาการกระตุก lag อะไรประมาณนี้นะครับเวลาเล่นเกมเจอ ping เงี้ยนะครับผมพี่มีแอปดีๆมาแนะนำนะครับอย่าง GearUP Game Booster แอปนี้นะครับสามารถโหลดใช้งานได้ฟรีนะครับช่วยปรับปรุงประสบการณ์การเล่นเกมของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการลดปัญหาการ ping กระตุกค้างตอนที่เราเล่นเกมนะครับและยังใช้กับเกมบนเซิร์ฟเวอร์อื่นๆได้อีกด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งพี่ก็โหลดมาแล้วนะครับก็กดเข้าแอปได้เลยนะครับผม พอเข้าแอปมาแล้วนะครับเราก็จะเจอหน้าเกมมากมายครับแน่นอนครับแอปนี้เขารองรับหลากหลายเกมนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเกมฝั่งจีนฝั่งยุโรปฝั่งอะไรประมาณเนี้ยเนาะและแน่นอนครับว่าทางแอปนี้นะครับก็ยังสามารถใช้กับเน็ตมือถือ 4G หรือพวก Wi-Fi ได้นั่นเองนะครับผม มาเดี๋ยวพี่สอนวิธีการใช้งานกันดีกว่าต้องบอกก่อนนะครับเมื่อใช้งานแอปนี้กับเกมแล้ว มันจะย้าย VPN และรหัสเราที่เชื่อมไว้อยู่เนี่ยมันจะออกเนาะก็คือน้องต้องเข้ารหัสใหม่นั่นเองนะถ้าใครเป็นพวกขี้ลืมรหัสนะครับผมก็อย่าเพิ่งกดเนาะไปลองเปลี่ยนรหัสให้มันสามารถจำได้ก่อนเนาะก่อนที่เราจะเริ่มใช้งานนะอ่ะมาเราก็มากดตรง boost นะครับข้างล่างของตรงนี้นะหน้าต่างตรงนี้นะครับพอเสร็จแล้วนะครับมันก็จะเป็น list เกมครับที่มีอยู่ในเครื่องเรานั่นเองนะครับผม และแน่นอนครับว่าน้องอยากจะเล่นเกมไหนก็ให้เล็งไว้นะครับผมแล้วมันจะมีคำว่า boost อยู่ข้างหลังนั่นเองนะครับน้องก็กดนะครับผมเพียงแค่กดปุ๊บนะครับผมเขาก็จะจัดการพวก VPN ลดการปิงแล้วก็บูตเครื่องเรานะครับให้เล่นเกมลื่นๆนะครับไม่กระตุกอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมและแน่นอนครับพอเรากดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็คือ ทำงานและจบแล้วนะครับผมแค่นี้แอปก็จัดการให้เราเรียบร้อยแล้วและแน่นอนครับว่าก่อนที่เราจะเริ่มเล่นเกมเราสามารถเช็คได้ด้วยนะครับว่าแอปกำลังทำงานอยู่ไหมโดยการเลื่อนหน้าข้อความข้างบนของเราลงมานะครับผมก็จะเห็นเนาะว่าแอปทำงานอยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับผมนี่เป็นไงเล่นเกมลื่นๆนะครับน้องๆลดปิงลดอาการแหลกอะไรประมาณนี้เลยทีเดียวและแน่นอนนะครับว่าถ้าน้องอยากจะใช้งานแอปนี้ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับพี่แปะไว้ให้แล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะปักหมุดไว้ให้ด้วยนะครับผมสามารถดาวน์โหลดกันไปใช้งานได้เลย มาหลังจากที่เราดูแอปดีๆไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่ก็จะมาเข้าเรื่องกันเรื่องแรกนะครับผมที่น้องจะต้องเตรียมเนาะก่อนที่จะน้อง AFK Farm Star Pass ก็ต้องเตรียม Auto Click นั่นเองนะซึ่งแน่นอนครับพี่ไปเช็คมาละสำหรับ Play Store แล้วก็App Store นะครับทั้งคู่มี Auto Click ตัวนี้นะ ซึ่งเราสามารถ search ได้เลยอย่างนี้ครับ Auto Click นี่หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะต้องบอกก่อนนะจอมันจะซูมๆนิดนึงนะพอดีพี่ปรับจอให้มัน ดูใกล้ๆอย่างนี้นะนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแค่นี้เองง่ายๆนะครับผมก็ไปโหลดมาได้เลยพอโหลดมาแล้วนะครับน้องก็เปิด Auto Click ขึ้นมาเลยนะครับผมแล้วก็ปลดล็อกมันซะนะครับผมซึ่งมันจะเป็นเหมือนการอนุญาตนะครับให้แอปมันใช้งานได้นะครับผม เปิดแล้วนะครับน้องก็เลือกโหมด เป้าหมายหลายเป้าละกันนะครับผม ซึ่งอยู่ตรงนี้ ก็จะได้หน้าต่างแบบนี้มานะครับผมพอได้มาแล้วนะครับผม จริงๆอ่ะมันก็สามารถ macro และ AFK ได้เลยเนาะแต่พี่อยากให้น้องปรับนิดนึงเพื่อที่เราจะ เขาเรียกว่า สามารถ AFK ได้ลื่นและปรับได้ดีมากขึ้นละกันนะครับผมซึ่งหลายๆช่องไม่ได้มีสอนนะแต่ในพี่ขอสอนละกันนะนั่นคือการปรับขนาดของจอเวลาเราเล่นเกมนั่นเองซึ่งแน่นอนครับว่ามันจะปรับทั้งระบบเลยเนาะพี่ไม่ได้ปรับเป็นแอปไปนะอันนี้พี่ต้องบอกก่อนเนาะเพราะว่าพี่ก็ขี้เกียจไปสอนลงละเอียดปรับอย่างนั้นนะครับผมก็เลยแบบง่ายๆดีกว่านะอย่างแรกนะครับที่ต้องทำนะสำหรับ Android นะครับผมส่วน iOS พี่ไม่รู้ว่ะอันนี้ต้องบอกเลยพี่ไม่มี iPhone พี่ไม่รู้ว่าทำยังไงนะแต่ก็ลองหาดูเอาใน Google น่าจะมีนะครับผม Android นะครับมาถึงปุ๊บก็ search เลยครับโหมดผู้พัฒนานะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าแต่ละคนยี่ห้อไหนก็เปิดยี่ห้อนั้นเช่นบางคน vivo บางคน Apple สมมติพี่พิมพ์ไป vivo บางคนก็ Apple ก็พิมพ์ไป Apple บางคน ASUS อ่ะก็พิมพ์ไป ASUS บางคนซัมซุงก็พิมพ์ไปซัมซุงซึ่งมันจะเป็นการสอนเนาะวิธีการเปิดโหมดผู้พัฒนานั่นเองนะครับผมพอน้องเปิดได้แล้วนะครับอ่ะก็ทำตามพี่นะ สมมตินะน้องไปดูคลิปช่องอื่นมาแล้วที่เขาสอนเปิด พอเปิดแล้วนะครับ ก็ทำตามพี่ได้เลยนะครับ ผมกด setting นะครับ แล้วก็เข้าโหมดผู้พัฒนาที่เขาสอนเนาะซึ่งของพี่มันจะอยู่ตรงนี้ อ่ะนี่ ตอนแรกมันจะมาอยู่ตรงนี้อ่ะน้องก็เปิดเลยครับ พอเปิดแล้วนะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่าง หาคำว่าการวาดภาพนะครับผมซึ่งมันอาจจะแปลไม่ค่อยเหมือนกันนะ แต่คร่าวๆแล้วกันเนาะมันจะอยู่แถวๆนี้ ซึ่งน้องเนี่ยจะเห็นนะครับ มีข้อความหนึ่งที่มันจะมีเขียนนะครับว่า DP อยู่ข้างหลัง แล้วมีตัวเลขอยู่ข้างหน้า หรือก็คือความกว้างที่เล็กที่สุดนะครับผมนี่ตรงนี้นะซึ่งแน่นอนครับว่าตรงนี้คือการปรับขนาดหน้าจอทั้งหมดเลยของเรานะครับผมเดี๋ยวพี่ปรับไปดู ปกตินะพี่จะแนะนำนะครับผม เวลาเราเล่นกัน พี่ไม่รู้ว่าแต่ละเครื่องมันจะเท่าไหร่ของพี่ถ้าจำไม่ผิดอยู่ประมาณ385มั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะมันก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็คือ มันจะซูมเข้าไปใกล้ขึ้นนั่นเองนะครับผม แต่บางคนก็อาจจะไม่ชอบไงเราก็ขยายเอานะครับ อันนี้อยู่ที่เราแล้วกันนะ แต่แน่นอนครับว่าเราจะมา AFK ให้มันแบบจอกว้างๆครับ เราก็ขยาย พี่แนะนำว่าให้ขยายไปอยู่สักประมาณ 600 แล้วกันนะครับผม700 ก็เริ่มกว้างไปแล้ว พี่ไม่ค่อยแนะนำนะแต่พี่ไม่อยากให้ใส่เลขเวอร์นะครับผมเลขเวอร์ไปปุ๊บแล้วเดี๋ยวตัวมันเล็กมาก เราจะ ปรับกลับแบบเดิมลำบากนะ อันนี้ก็แนะนำว่าไม่ให้เกิน 600 แล้วกันนะเวลาปรับเนาะ พยายามอยู่ประมาณ 600 650 ประมาณนั้นไม่เกิน ไม่ไปแตะ 700 800 ไปไกลอ่ะอยู่ประมาณนี้น่าจะโอเคที่สุดแล้วนะครับผมซึ่งพี่ก็จะปรับ 600 น้องๆก็สามารถปรับต่างได้นะครับ และเดี๋ยวมาอธิบายว่าทำไมนะครับผมถึงต้อง ทำแบบนี้นะครับผม ตอนที่เราเข้า Roblox ไปแล้วซึ่งแน่นอนครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าผ่านแอป GearUP Game Booster นั่นเองนะครับผม สำหรับ Roblox เนาะก็อย่าลืมเนาะว่าทุกครั้ง ก็คือมันจะปรับ VPN และรหัสมันจะรีนะครับผมอันนี้ก็ระวังด้วยนะถ้าใครจำรหัสไม่ได้เตือนอีกครั้งหนึ่ง โอเคเราตัดมาเลยแล้วกันเนาะวิธีการฟาร์ม Star Pass เนาะให้เร็วนะครับผมจบเร็วๆอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกนี่แล้วเราก็กด play เลยครับนี่ test เลยอย่างแรกนะเราจะต้องกด auto click อะทางซ้ายมือที่เราโหลดมากดบวกก่อนเนาะแล้วมันจะมีเลขมาอย่างงี้กดบวกปุ๊บมันก็จะมีเลขมาอย่างงี้ให้เราวางเลขหนึ่งเนี่ยไว้ตรง ปุ่มกด Extreme Mode นะครับปุ่มที่2นะครับผมก็กดบวกมาเลยเนาะแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับเพื่อเร่งให้เราจบเร็วขึ้นนะครับผมแล้วเราก็กด test ใช้งานนะครับ โอเคใช้งานได้เนาะปุ่มที่3นะครับผมเอามาวางไว้ตรง J Note นะครับแล้วเราก็ test นะครับ จึ๊กจึ๊กโอเคปุ่มที่4นะครับผมเราก็คือการวางตัว J Note นะครับให้มาวางตรงตัวเราอย่างเงี้ยแหละนะครับนี่ตรงนี้ พี่แนะนำนะครับเห็นรูปเงินเนาะให้วางบนหัวเงินแถวๆเนี้ยนิดนึงนะครับสูงๆหน่อยประมาณนี้แล้วเราก็ test นะครับ อันนี้คือจุดวางที่จะต้องวางเจนอสเนาะปุ่มที่5นะครับผมนั่นก็คือปุ่มที่เราจะ มาให้เจนอสมันวางตรงไหนนะครับผม ก็คือเป็นการวางตัวลงนั่นเองนะ อยู่ตรงนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพี่ไม่ค่อยได้แนะนำให้ทำแบบพี่เป๊ะๆอย่างนี้หรอกมาถึงแล้วน้องๆควรวางเจนอสไว้ก่อน1ตัวครับแล้วน้องๆก็ค่อยมาตั้ง macro เนาะอันนี้พี่ทำบ่อยและทำเร็วและมันก็เลยง่ายนะครับผมต่อมานะครับปุ่มที่6นะครับผมให้วางทับปุ่มเดียวกันกับปุ่มที่4นะครับผมทำไมถึงต้องวางทับเพราะว่าเดี๋ยวเรานะครับจะทำการอัพตัวเจนอสนั่นเองนะครับ ปุ่มที่7นะครับผมเดี๋ยวเรา test ก่อนเนาะเหมือนเดิมนะครับนี่จะเห็นเนาะว่ามีปุ่มอัพตัวอยู่ตรงต้นไม้ต้นนี้นะครับปุ่มที่7เราก็กดงอกขึ้นมาทันทีครับเราก็มาวางอัพตัวตรงนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ test เลยนะว่ามันอัพไหม อัพเนาะเงินลดแล้วนั่นเองนะครับผมพอลดแล้วนะครับปุ่มที่8ก็งอกขึ้นมาทันทีครับปุ่มนี้นะครับมันจะอยู่ข้างใต้ setting นั่นคือจะเป็นปุ่ม replay นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าปรับขนาดจออย่างที่พี่บอกเนาะก็คือ600ปุ่มกระโดดเนี่ยมันจะมาวางอยู่ข้างๆ setting และแน่นอนครับว่าเรากด replay ตัวเราจะไม่มีกระโดดแน่นอนนะเพราะว่าพี่เคยไม่ได้ setting จอใช่ไหมมันจะกระโดดดึงดึงดึงอยู่เงี้ย <laughs> แล้วมันก็โดดอยู่เงี้ยนะครับบางครั้งอะ คือ มันเรา auto click เร็วเกินไปอ่ะมันก็เลยทำให้เจนอนเนี่ยวางเพิ่มเป็น2ตัว3ตัวคราวนี้จาก15 wave นะครับมันก็จะโดดไป20 30 wave มันจะเสียเวลาเนาะพี่ก็เลยแนะนำว่าให้ทำหน้าจอมันกว้างขึ้นและแน่นอนครับปุ่มมันจะแยกกันออกเนาะและอีกนิดนึงนี่คือการแถมนะครับผมสำหรับคนที่กลัวมันจะบั๊กก็กดปุ่มเลข9และเลข10ขึ้นมานะครับเลข10มาวางไว้แถวนี้เลข9วางไว้แถวนี้และกดปุ่ม setting ครับนี่เสร็จแล้วนะครับเอาเลข9มาวางตรงนี้วางเฉียงๆอย่างนี้นะแบบให้มันกดโดน setting แบบปลายๆนะครับปุ่มที่10นะครับก็กดกากบาทวางทับอย่างนี้เลยทำไมถึงต้องวางตรงนี้นะหลายท่านเนี่ย อาจจะไม่ได้รู้หรือบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้นั่งดูจอบ่อยๆเนาะแต่พี่เนี่ยนั่งดูจอตลอดนะครับมันจะมีอาการหนึ่งก็คือเจนอสมันไม่วางเว้ย คือมันจะมีอาการที่แบบเจนอสเนี่ยมันไม่วางซึ่งวิธีแก้มันก็คือกดปุ่ม setting นั่นแหละ ง่ายๆก็แค่นั้นแหละ <laughs> ก็อย่างที่พี่เห็นนะ คือมันไม่วางเจนอสให้พี่ใช่ปะล่ะอันนี้ขยับกล้ามนิดนึงมันไม่โดน setting มันไม่ยอมวางเจนอสให้พี่เว้ยแล้ว พี่เห็นว่ามันหลุดใช่ไหมพี่ก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าถ้าเปิดหลายๆเครื่อง เราดูบางครั้งมันดูไม่ทั่วถึงไงแต่พอดีพี่เห็นไงว่าเอ้ยทำไมมันไม่วางเจนอสพี่ก็เลยเช็คครับก็ได้รู้ว่า มัน bug เนาะแบบมัน macro เร็วๆอ่ะมันจะชอบ bug แล้วก็วิธีแก้ก็คือกด setting แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรเลย พี่ก็เลยให้น้องๆกด setting ทำแบบนี้ ซึ่งมันจะไม่ค่อยมีอาการ bug เนาะแล้วก็ macro ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราฟาร์ม Star Pass ไปเรื่อยๆ ไม่มีหลุดนะครับ จน จะเกิดอาการเน็ตตัดแค่นั้นแหละที่จะเกิดนะครับผมหรือไม่ก็ เจ้าของเกมเด้งเราออกนะครับ มีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ ก็แค่นี้อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูก่อนรอบหนึ่งนะ จบๆไปเลยนะ มันจะจบอยู่ประมาณสัก 14-15 wave เนาะเจนอตเราเนี่ยก็ไม่ต้องไปใส่ op อะไรเข้ามาเนาะ จริงๆก็บอกไปแล้วล่ะ แค่นี้ก็เสร็จละ10 ปุ่มนะครับผมสำหรับพี่เนาะพี่ถือว่าการวาง แบบเนี้ยมันไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายอะไรมากมายนะ ถ้าเราเข้าใจยิ่งแน่นอนครับว่าบางคนเนี่ย จอมันไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เท่ากันนะครับผมมันไม่เหมือนกันอะมือถือมันไม่ใช่เครื่องเดียวกันจริงไหมแต่ถ้าเรารู้วิธีการ setting หรือการวางอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะง่ายอ่ะก็เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วนะ15 wave ซึ่งแน่นอนครับเดี๋ยวปุ่ม replay ก็จะงอกขึ้นมาเราก็รอดูนะว่ามันตรงไหมแต่จริงๆมันก็ตรงแล้วล่ะนะเห็นไหม แค่นี้ครับจบแล้ว ก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการฟาร์ม Star Pass เปิดทิ้งไว้ได้เลยนะ จริงๆอ่ะมันจะมีแอปที่พับจออยู่ พี่ไม่ค่อยอยากสอน เพราะว่า บางครั้งมันหลุดเว้ยแล้วเราไม่เห็นนะซึ่งพี่ไม่ค่อยทำเท่าไหร่ แต่พี่จะหาแอปที่มันทำให้จอเรามืดอ่ะเหมือนเรากดปุ่มล็อกหน้าจอ มันจะมีอยู่แอปหนึ่งซึ่งเมื่อก่อน พี่ก็ใช้อยู่แต่ตอนนี้พี่ลืมแล้วมันชื่อแอปว่าอะไร แต่ มือถือพี่ใช่ไหมมันเป็น gaming gear มันเป็น ROG อ่ะมันมีระบบนี้อยู่ในตัวอยู่แล้ว <laughs> มันก็เลยไม่จำเป็นต้อง ไปหาแอปนั้นแล้วนะซึ่งเดี๋ยวถ้าใครอยากได้เดี๋ยวพี่จะลองไปหามาให้แล้วกันแล้วเดี๋ยวจะอาจจะแปะไว้ให้นะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้เลยนะครับ จริงๆก็เสร็จละฟาร์ม Star Pass ให้ครบ100ด้วยนะครับ อย่าลืมนะ เดี๋ยวมันจะหายไปเร็ว คลิปนี้ไปแล้ว bye ครับ แล้วก็อย่าลืมไปโหลดแอปดีๆ อย่าง GearUP Game Booster กันด้วยนะครับ พี่จะปักไว้ตรงคอมเมนต์นะครับผม